สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สิริพาเพื่อนมา อัปเดตพืชผัก แต่พามาชม พริกกะเหรี่ยงก่อน เม็ดขาวสังลาง ดอกขาวสังลางเลยจ้ะ เพราะว่าสะออนหลาย เพี้ยก็ เพี้ยก็เริ่ม เริ่มห่างหายไปแล้ว นะ เริ่มห่างหายเนื่องจากว่าดูจากการอัปเดต เพราะว่า ดอกเขาติดดีเนาะ ดอกติดดี ดูอันนี้ ลูกขาวสังลางเลยนะ ถ้าเป็น เป็นหน่วยที่สมบูรณ์แบบนี้เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ขยายต่อไปได้เนาะ นี่ เนี่ย เก็บต่อไปได้ ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะ แล้วก็เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ คราวก่อนพี่สิริก็จะเลือกเก็บ เมล็ดพันธุ์ที่ ช่วงที่ไม่มีเพี้ยแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ประมาณเนี้ย ให้เป็นเม็ดแดงเนาะ เป็นเม็ดแดง แล้วพี่สิริก็จะเก็บ เก็บเป็นเป็นเมล็ดพันธุ์นี่ หลบอยู่ในหลืบแบบนี้นี่ เนี่ยแบบนี้ อันนี้เป็น อืม เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สวยงามแบบเนี้ย สวยงามเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ นะ เพราะว่า ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะ เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วเราเอาไปขยายต่อเนาะ ต้นพันธุ์เราก็จะจะได้ต้นพันธุ์ที่ที่สวยงามเมล็ดพันธุ์ก็จะจะ สมบูรณ์เม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่ แล้วก็ ไม่มีไม่มีเชื้อ เชื้อราหรือว่าไม่มี เชื้อโรคศัตรูพืชอย่างอื่นนะคะ ก็เราต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์นี่คือต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะ แล้วพอเราขยายต่อไปเราก็จะได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ เนาะ เหมือนอย่างที่ พี่หน่อยให้คำแนะนำนะคะวันก่อน เวลาเก็บเมล็ดพันธุ์ที่จะไปปลูกไปเพาะต้นกล้าต่อไปนะ ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ ไม่มีเชื้อโรคเชื้อราตัวอื่นนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เพาะต้นกล้าได้สมบูรณ์เนาะ ไม่เสียเวลาที่เราจะต้องไปนั่งไปนั่งเพาะนั่งปลูก เพราะว่าถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ มีเชื้อรา มีเชื้อโรคไปไปเพาะไปขยายต่อ การดูแลที่ที่เราจะไปดูแลในช่วงที่เราได้ทำ ลงเป็นต้นกล้าแล้วเนี่ย คือมันจะมันจะมีต้นทุนสูงนะ มันมีต้นทุนสูง บางทีก็ต้องปลูกไปก็เสียเปล่านะคะ อันนี้ก็เอามาแนะนำกับเพื่อนชาวเกษตรเนาะ นี่ นี่จ้ะ พริกกะเหรี่ยงก็ได้ราคานั้นเพื่อนแพงเหมือนกันนะในท้องตลาด อันนี้ก็มาแชร์กับเพื่อนๆที่ เอ่ออยากจะทำพืชสวนเนาะ มีอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ว่าพี่ศรีกำลังศึกษาอยู่แต่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะจะเลี้ยงได้ได้งามหรือเปล่าเนาะก็ยังไม่กล้าแชร์ นะยังไม่กล้าแชร์เพราะว่าในท้องตลาดก็ราคาแพงเนาะ แล้วก็ไปดูจากน้องบุ๋มมาน้องบุ๋มก็ เลี้ยง เลี้ยงได้ดีมากอะเลี้ยงในกระถางด้วยนะเลี้ยงในกระถางด้วยนะแต่นี่พี่สิริไม่ได้ปลูกในกระถางนะต้นนี้มันอยู่ในดิน เนี่ย และลำต้นเขาก็มีอายุยืนนะมีอายุยืน นะอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะกะเหรี่ยง เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เพื่อนๆชาวเกษตรที่ทำพืชไร่สวนนะ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะทำน่าจะทำเป็นเอ่อพืชไร่สวนเพื่อเพื่อเอ่อธุรกิจเนาะเพื่อเศรษฐกิจเนี่ย อ่าก็ซื้อในท้องตลาดก็แพงอ่าแพงด้วย นะคะ นี่ก็พาเพื่อนมาอัปเดตเนาะ ว่า เริ่มงามแล้วแล้วก็ติดดอก สังลางติดลูกสังลางคักแท้ เนาะงาม นะ แล้วเก็บเก็บได้เรื่อยนะมันดกมากนะ ดกแท้ๆเนี่ย จ้ะ สวยงามเนาะ เช้าเช้าพามาดูสิ่งสวยๆงามๆพริกกะเหรี่ยงงามมาก อันนี้คืออีกหนึ่ง อีกหนึ่ง พืชพันธุ์ ที่พี่ศรีจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต ใบชะพลูนะใบชะพลู มีหลายๆคนคิดว่า มันเป็น มันเป็นพืชที่ ไม่ได้ไม่ได้มีความสำคัญอะไร แต่จริงๆแล้ว มันเป็น โอ้ อันนี้คืออะไรเพื่อนอันนี้เป็นใบย่านาง หรือเปล่าไม่ พันกัน อันนี้เป็นชะพลู มันจะขยายแบบนี้ถ้ามันมีดอกแล้วมันร่วงมันเกิดเลย นะใบชะพลู อันนี้คือพี่สิริเอามาแชร์เพราะว่า ท้องตลาดมันแพงเนาะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าใบชะพลูจะขายยี่สิบบาท นะคะเพื่อนอ่ะ มันเป็น เป็นพืชที่เรา สามารถปลูกเอง นะไม่ต้องไปซื้อ นะปลูกเองได้เพราะมันเติบโตแบบง่ายๆนะคะ ดูมันใหญ่มาก นี่ ถ้าดินสมบูรณ์นะเขาจะขยายเร็วมากเห็นไหมคะ เนี่ยขยายเร็วมากๆแล้วก็มันก็กินอร่อยนะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราปลูกแล้วเราเอาไว้เก็บกินเนาะในครัวเรือนโดยที่เราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเสีย อัตราค่าเงินซื้อกินนะคะ เนี่ยเพราะว่าต้นพอมีต้นต้นมันเริ่มออกดอกแบบนี้นี่มันจะขยายต่อไปเรื่อยๆเลยนะขยายต่อไปเรื่อยๆเพราะดอกมันร่วงนะ เดี๋ยวพี่สิจะให้ดูนี่ก็ ใบย่านาง นะ ตอนนี้ ใบย่านางพี่สิริใบใหญ่แล้วนะคะ เติบโต ใหญ่แล้วนะเพราะว่าพี่สิริเอาดินมาใส่นะพอเขามีดินมีแร่ธาตุสารอาหารต้นเขาก็โตขยาย นะ ใบใหญ่แล้วนี่ งามแล้ว จ้ะ อันนี้ที่พานเพื่อนมาแชร์เนี่ยคือว่า มันเป็นพืชผักที่เรา สามารถที่จะปลูกและเลี้ยงในกระถางนะ เลี้ยงในกระถางแบบนี้สำหรับคน คนที่อยู่พื้นที่น้อยคนเมืองกรุงนะคะเพราะว่าพืชผักพวกนี้เราต้องกินสดนะอันนี้เป็นเป็นสำหรับ คนที่เป็นคนอีสานเนาะ คนไทยก็ตอนนี้คนที่เป็นคนภาคกลางก็ชอบกินนะ ชอบกินแกงเปิดแกงหน่อไม้ซึ่งจริงแล้วไอ้น้ำสีดำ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 เขียวเขียวดำดำที่เราบอกว่าโอ้ยแซ่บคักมันได้มาจากน้ำใบย่านางนะเพื่อนเนาะ ได้มาจากน้ำใบย่านางอันนี้คนเฒ่าคนแก่คนรุ่นเก่าไปแล้วห้าสิบปีสี่สิบปีรู้จักคนที่มาจากทางอีสานก็น่าจะรู้จักแต่พี่สิริก็เอามาแชร์เอามาแชร์สำหรับคนใหม่ๆเนาะอย่างลูกชายพี่สิริก็ยังไม่รู้จักเลยค่ะ นะเพราะว่ากินอย่างเดียวนะกินแล้วก็แซ่บนะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่า อันนี้ ปลูกยังไงคืออะไรเรียกแบบไหนนะคะ นะเราก็ต้องแชร์ให้ให้เขาได้รู้จัก นะบางคนอาจจะ วันหนึ่งอาจจะหวนคืนกลับไปหาธรรมชาติซึ่งก็ยังไม่รู้เนาะพอเดินเดินไปอยู่ในป่าตามป่าตามเขานะก็จะต้องมาดูว่าเนี่ยเนี่ยคือใบย่านางนี่ ที่เราที่พี่สิริมาแชร์คือถ้าเราปลูกกินเองได้เราไม่ต้องไปซื้อผักที่ท้องตลาดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องมามาคั้นสดเนี่ยนะบางทีเราสดๆเรากินได้เพราะว่าเป็นเป็นพืชผักที่มีเอ่อ เขาเรียกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะเป็นแอนตี้ออกซิเดนต์ให้กับการชำระล้างสารพิษออกจากร่างกายได้ได้ดีด้วยนะคะตอนนี้ก็จะมีเอ่อทางองค์กรหลายองค์กรเนาะก็ใช้น้ำของเอ่อใบยะนางนะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำ ที่ใช้สำหรับ ดีท็อกร่างกายนะก็อันนี้ ก็มีสรรพคุณ ทางสมุนไพรหลายๆอย่างนะ ก็นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะปลูกกินเองได้นะคะเนี่ยอย่างใบชะพลูวันก่อนที่พี่สิริไปเจอมานะกำละยี่สิบบาทอันนี้พี่สิริแยกเอามาใส่กระถางเอาไว้ตอนนี้ก็ติดแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยติดแล้ว ดูใบ นะเมื่อวานพี่สีก็มาเก็บ นะเก็บก็เอาไปแกง แกง นะ แกงคั่วใส่หัวปีแซ่บ ใบใหญ่มากนะคะเนี่ย เราปลูกกินเองเรารู้เลยว่ามันปลอดภัยเนาะเพราะว่าไม่มีสารพิษสิ่งเหล่านี้คือถ้าเราไปซื้อมาจากท้องตลาดคือเรากินสดไงฮะเพื่อนๆนะถ้าเราเรากินเข้าไปสดๆซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าก่อนที่จะก่อนที่จะมาถึงเราที่ได้กินมันผ่านผ่านมาผ่านอะไรมาบ้างนะผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็เอ่อ ทำการ ล้างสะอาดไหมหรือ เอ่อการปลูกของเขาเป็นอย่างไรอันนี้คือเราไม่รู้เลยนะคะแต่ว่าเราซื้อเราก็กินนะ ซึ่งบางที บางบางทีเราก็ต้องคิดนิดนึงเนาะหยุดคิดนิดนึงว่าเออ มัน กินสะสมเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะมีอะไรไหมนะคะ นะตอนนี้คือทุกคนเนี่ย อาจจะมองมีหลายๆกลุ่มที่มองข้ามเรื่องสุขภาพนะคะ แต่พี่สิริก็นำมาแชร์เนาะสิ่งเล็กๆน้อยๆอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะปลูกปลูกผักกินเองนะคะคือก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องใหญ่ มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆที่เราปลูกนะเราก็ได้เก็บกินกะเพราโหระพาใบแมงลักผักชีซึ่งเป็นสิ่งที่เราเดินไปตลาดเราต้องซื้ออยู่แล้วถ้าเราถ้าเราเป็นคนที่จะทำอาหารนะคะแต่ถ้าเราทำเราทำทานเองแต่ว่าเราไปยังไปซื้อผักที่ท้องตลาดเอ๊ะทำไมเรายังต้องป่วยนะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ต้องก็นิดนิดหนึ่งที่ต้องคิดนะคะที่หนึ่งต้องคิดค่ะ คือพี่สิริก็มีประสบการณ์จากผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเนาะที่ เอ่อเขาก็มีปัญหาหลายๆอย่าง ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพแต่ว่าเขาก็ป่วยนะคะเขาก็ป่วยเนื่องจากว่าป่วยเป็นมะเร็งเนื่องจากว่ามาจากอาหาร นะ ก็พามาแชร์สำหรับตอนเช้านะคะ ริมสวนริมรั้วนะเล็กๆนะ สิ่งที่พี่สิริแชร์เนี่ยนะคะเล็กๆเนี่ยนะ คือถ้าเราจะถ้าเราไปในตลาดเราประหยัดไปแล้วนะพริกกระอย่างเราต้องซื้อยี่สิบบาทนะคะสิบบาทเขาไม่ขายนะคะ นะ ใบชะพลูสิบบาทเขาก็ไม่ขายนะคะเขาขายยี่สิบบาทสี่สิบบาทนะ ย่านางเขาก็ไม่ขายนะคะสิบบาทเขาก็ขายยี่สิบบาทหกสิบบาทนะคะตอนนี้คนไทยมีค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทนะสามร้อยบาทแต่ถ้าคุณอยากจะกินแกงสักหม้อหนึ่งคุณจ่ายแล้วหกสิบบาทคุณจะเหลือสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ อันนี้คือคิดแบบง่ายๆนะคิดแบบง่ายๆคุณเหลือสองร้อยสี่สิบบาทคุณทำอะไรคะ คุณทำอะไรคะคุณตื่นมาคุณก็มีค่าแล้วนะคะ คุณตื่นมาคุณมีค่าแล้วค่ะ บางคนยังไม่ได้คิดเลยว่าคุณมีค่าคืออะไรนะคะค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าพลังงานนะคะทุกอย่างคุณมีค่าหมดนะจ๊ะค่ะ สำหรับวันนี้พี่สิริก็พามาแชร์เนาะสิ่งเล็กๆน้อยๆคือสิ่งนี้ที่พี่สิริไปเจอมาที่ท้องตลาดนะคะแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าทำไมเขาถึง ทำการค้าขายได้แพงมาก นะคะ ก็ผ่านเพื่อนมาแชร์ปลูกไม่ยากนะคะใบชะพลูพริกกะเหรี่ยงปลูกไม่ยากนะคะปลูกไม่ยากนะเราไปตลาดเราไปซื้อมามีเมล็ดพันธุ์เนาะพริกกะเหรี่ยงถ้ามีเมล็ดพันธุ์ มีเมล็ดพันธุ์ที่มันแดงแล้วนะคะเราดูแล้วเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะเราก็มาเก็บไว้นะคะเก็บเก็บเอาไว้ตากให้แห้งแล้วเราก็มาโรยโรยลงพื้นนะโรยลงพื้นดินดินที่เรามีความสมบูรณ์เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ดินสมบูรณ์ยังไงเมล็ดพันธุ์ก็ต้องงอกนะคะเมล็ดพันธุ์ก็ต้องงอกอย่างใบชะพลูเราไปซื้อมาแล้วยี่สิบบาทถูกไหมซื้อมาแล้วยี่สิบบาทที่ท้องตลาดนะคะเราก็เก็บเก็บก้านเก็บก้านของใบชะพลูไว้เพราะว่ารากเนี่ยมันจะแตกออกมาจากตรงนี้นะคะเพื่อนนี่ นี่ ทิ่มลงไปเลย เอาทิ่มลงไปในดินเนี่ยเหมือนที่พี่สีทิ่มไปเนี่ยนะพอทิ่มลงไปรากมันก็จะงอกมางอกมาจากที่ตามันนะ เนี่ยเห็นไหมคะ พี่สิริก็ได้ต้นใบชะพลูอย่างงาม จ้ะเห็นไหมคะ ต่อไปเราไม่ต้องไปซื้อเรามีใบชะพลูนะมีใบชะพลูกิน นะคะ แล้วก็ใบย่านางก็เหมือนกันนะคะ มันสามารถที่จะเอากิ่งมาปักชำได้นะคือเราซื้อมาจากตลาด เนี่ยรากก็จะออกมาตามข้อตาแบบนี้นะคะเนี่ยจิ้มลงไปรากก็จะงอกออกมาเนี่ย ข้อตาแบบเนี้ยนะคะรากมันจะงอกออกมา เนี่ยรากจะงอกออกมาเราก็จิ้มไว้ในดินนะ ก็เติบโตขึ้นมาได้แบบนี้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ นะคะ สิ่งเล็กๆพี่สิริก็ประหยัดไปแล้วหกสิบบาท นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าพี่สิริพาเพื่อนมาแชร์เรื่องอะไรนะคะก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วการแชร์คิดว่าเป็นสาระก็ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่สิริด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อจะได้พลาดชมคลิปหน้าว่าพี่สิริจะพาเพื่อนมาทำอะไรวันนี้ก็พามาดูสิ่งสวยๆงามๆธรรมชาติยามเช้าสวัสดีนะจ๊ะ